เราเคยเห็นมาตรฐานเลย
สวัสดีครับ จากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 8 เมษายนนะครับ 68 นะครับ ก็มีลูกค้าจากอำเภอ พนมนะครับอำเภอพนม จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ภาคใต้เลยนะครับ ก็โทรมาสั่งซื้อเครื่องยนต์ดีเซลคาวาม่านะครับนี่ครับด้านหลัง
จ้ามาเลยเด้อ
155 รุ่นติดไดสตาร์ทสวิตช์กุญแจนะครับ 15 แรงครับผม นี่ครับเดี๋ยวไปชม คาวาม่านะครับ เครื่องใหม่มือหนึ่งแกะกล่องนะครับ ราคาเครื่องก็ 36,000 บาทนะครับ ไม่รวมส่งนะครับ นี่ครับ
จอดนอนเลย
ก็ รีวิวให้ลูกค้าดูทุกเครื่องนะครับ
ตัวร้านอาหารเลยโอ้นอนเสียบนอนที่ไหน เดี๋ยวตัวร้านมันจะเป็นแบบ หัวได้เนี่ยได้เปลี่ยน บอกเขาทำ
บายบาย
ว่า ดับแล้วก็ระวังดับแล้วก็ไปเขาเข้ามาอีกหาหลวง ที่เก้าบาท
นี่นะครับ แกะออกมาก็ เขาจะห่อหุ้ม ซีลแพ็คมาอย่างดีนะครับ ครับผมนี่นะครับ เดี๋ยวแกะเครื่องออกมาจากลังนะครับ ยกเครื่องมาจากลังนะครับ นี่นะครับ
บอกว่าไม่รักกัน
เราบอกไปว่า
เครื่องใหม่มือหนึ่งแกะกล่องนะครับ ครับเดี๋ยวมาเติมน้ำมันเครื่องกันนะครับ นี่ครับ เครื่องยนต์ เครื่องเขาก็ให้เติมน้ำมัน 2.8 ลิตรนะครับ แล้วก็มีมอก.รับรองนะครับ
หมุนหลอกคงหมดเลยพ่อหลอกเลยหมุนหอดเลย พ่อหลอกมายังเลยได้คนติดเลย
ไฟหน้า จะออกมาพร้อมกับไฟหรี่ด้านข้างนะครับ นี่ก็รับประกัน 2 ปีนะครับ รับประกัน 2 ปี นี่ก็เป็น Make in Thailand นะครับ
มันธรรมดาหลอกอันนี้มันนักนักอย่าง
เป็นเบอร์ service นะครับ ถ้าเครื่องยนต์มีปัญหาก็โทรเข้า 2 เบอร์นี้ได้นะครับ หรือว่าโทรติดต่อกับทางร้านนะครับ
จากแล้วไปใจ
ครับเติมน้ำมัน เครื่องนะครับ น้ำมันเครื่องทางร้านจะเติมใส่ในเครื่องให้เรียบร้อยนะครับ แต่ไม่ได้เติมใส่กรองอากาศด้านหลังนะครับ กรองอากาศตรงนี้นะครับ เดี๋ยวลูกค้าไปเติมเองที่บ้านนะครับเติมใส่ตรงนี้เติมเองที่บ้านนะครับกรองอากาศ เดี๋ยวผมจะเอา น้ำมันเครื่องใส่ไว้ในลังให้นะครับผม ใส่ไว้ในลังให้นะครับ เติมน้ำมันเครื่องเรียบร้อยครับ ครับผมเดี๋ยว เติมผงกันสนิมนะครับทีนี้
เดี๋ยวนี้ก็หลัง
ผงกันสนิม นะครับ เติมน้ำนะครับทีนี้ เติมน้ำใส่หม้อน้ำนะครับ ก็จะรีวิวให้ลูกค้าดูนะครับแล้วก็จะส่งให้ลูกค้าดูด้วยนะครับ
กำลังจะไป
ร้าน เราตั้งอยู่ที่อำเภอเลิงนกทานะครับอำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธรนะครับผม สามารถจัดส่งได้ ทั่วไทยนะครับเก็บเงินปลายทาง ทางไปรษณีย์นะครับสินค้า ไม่มีโอนมัดจำนะครับผม ระวังเพจปลอมด้วยนะครับเพจปลอมนี่ก็เยอะนะครับเขาจะหลอกให้เราโอนเงินมัดจำก่อนนะครับ ทางร้านผมไม่มีโอนมัดจำนะครับเก็บปลายทางอย่างเดียวนะครับ น้ำมันดีเซล B7 นะครับ เรียบร้อยครับเติมน้ำมัน เดี๋ยวต่อแบตเตอรี่นะครับ บลูทูธในบัตร ว่ามันหลุดเลย ก็จะมีสายขั้วบวกขั้วลบนะครับสีแดงเป็นขั้วบวกนะครับสีดำ ขั้วลบนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวลองเครื่องกันนะครับทีนี้ เอาเลย ไฟหน้าออกมาพร้อมไฟหนีครับ พอละพอละ โอเค ก็เดี๋ยว แบตเตอรี่ออกนะครับ ทีนี้เดี๋ยวจะแพ็คสินค้าเข้าลังนะครับ เตรียมส่งลูกค้าอำเภอพนม จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ทางร้านนี้ตั้งอยู่ที่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรนะครับ ส่งทางไปรษณีย์นะครับ เก็บเงินปลายทางก็ประมาณ ว่าประมาณ5วันถึง7วันหรือว่า7วันถึง10วันเนี่ยประมาณนี้ครับสุราษฎร์ธานีนะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ เวลาสินค้าถึงแล้วนี่ ไปรษณีย์จะโทรแจ้งลูกค้านะครับ ให้ลูกค้าไปรับของเองที่ไปรษณีย์แล้วไปจ่ายเงินที่ไปรษณีย์นะครับ ตามราคาที่ ตกลงกันไว้นะครับผม ประมาณนี้ครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ